สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับคลิปสปอยแบล็คครับฉันก็จะบอกทุกคนก่อนนะครับบลาบลานะเออจะพยายามทำให้ไวที่สุดแล้วกันไวในที่นี้ก็คือคุณภาพก็ต้องไม่ตกลงอะครับมีช้ามีเร็วปะปนกันไปเข้าใจนะแล้วยังไงต่อไปแล้วเหรออ่ะกดไลค์แล้วไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเออจากที่น้องมิโมซาได้สัมผัสมาคริสตัลเนี่ยอยู่ในตัวของโกเลมน้องมิโมซามีแผนจะเอาเมล็ดนี้ไปปลูกในตัวของโกเลมเพื่อควบคุมแต่มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งน้องก็เลยจะปลูกแบบเนียนๆโดยการยิงปืนใหญ่เข้าไปอาเจ๊ผิวแทนสวนกลับด้วยเวทดินผนึกพัฒนาการน้องมิโมซาไว้ใหญ่ชิบหายเลยไปนาไม่ชอบทำร้ายผู้หญิงไอ้เซิร์ชก็ตอกย้ำไปเรื่อยๆนี่เหลือพลังของรองหัวหน้าหน่วยแม่งไม่เท่าไหร่นี่หว่าคู่แข่งก็สลบไปแล้วจะซ้ำเติมทำไมเนี่ยนายนี้แม่งฉลาดแกมโกงจริงๆเลยส่วนพลั่วที่ใช้ขุดหลุมก็คือดาบอัสตานี่แหละฉันเองก็ตกใจนะที่แกมีพลังขุดหลุมได้ลึกขนาดนี้ไอ้เซิร์ชก็เลยวางกับดักไว้อีกถ้ามีใครมาช่วยมันก็ตูมเพื่อความยากมากขึ้นก็ต้องฝังทั้งเป็น แต่รุ่นพี่แมกนาก็รักษาระยะห่างไว้ถ้าระยะนี้ฉันเอาชนะได้แน่นอน <laughs> รุ่นพี่แมกนาก็โยนเบสบอลไฟมาเต็มเหนียวอัสตาก็ตั้งท่าเตรียมตีพอฟาดปาบลูกบอลหายป้าไปโดนคริสตัลเต็มๆลูกบอลของฉันน่ะนะสามารถล่องหนได้เลยอัสตา
おお、面白い。
ถ้าเข้าไปหารุ่นพี่รุ่นพี่ก็จะหนีจะใช้แบล็กแอสตาก็ต้องรออีกสักพักไอ้เซิร์กบอกให้แอสตายื้อไว้สักห้านาทีแล้วในฝันของพี่ชายมิโมซานั้นก็เห็นหรือเปล่ามิโมซาขนาดเด็กเล็กยังเป็นอาชญากรได้เลยจิตใจของมันก็สกปรกเหมือนกับฐานะของมันนั่นแหละเฮ้ยเลวทรามทั้งข้างนอกและข้างในเลย
起きろって言ってんだろ。
นี่เธอกล้าตบไปหน้างดงามของฉันเหรอจะดูหมิ่นความงดงามของฉันเกินไปละคนที่งดงามคือพี่สาวคนเดียวสี่ปีก่อนนั่งเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเขตสามัญชนคุณพ่อจะไปทำงานจึงฝากอาเจ๊ปกป้องเมืองเพราะผู้ชายต่างบอกว่าเดี๋ยวจัดการเองพี่อย่าไปช่วยแม่ทำงานเถอะถึงพี่จะแข็งแกร่งแต่พี่ก็เป็นผู้หญิงนะครับไม่ตายแล้วอาเจ๊เขินนะครับมีข่าวว่ามีโจรบุกรุกเมืองอยู่บ่อยครั้งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ติดต่ออัศวินเวทมนต์ได้เลยนะและพวกคุณพ่อก็ได้เดินทาง ใช่แล้วครับตอนนี้เมืองถูกโจรมาบุกรุกเอาทรัพย์สินและผู้หญิงมาให้พวกฉันพอถึงเวลาเขาจึงไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะไปสู้กับพวกมันเลยต่อหน้าพวกเขาคือกลุ่มโจรว้าแม่สาวน่ารักจังเลย <laughs> เจ๊แกก็ซัดไฟลูกกระจิ๋วใส่มัน คงต้องบังคับกันหน่อยละมันซัดจนกับเจ๊หมอบกับที่แต่ในตอนนั้นก็มีเจ้าหนูแว่นยืนดูอยู่อยากจะช่วยแต่ว่ากลัวเหรอครับเจ้าหนูแต่เด็กคนนั้นก็กลับวิ่งหนีหางจุกตูดไปเลยเดี๋ยวคุณลุงจะสอนความเป็นผู้ใหญ่ให้หนูเองนะลูก หญิงผู้นั้นก็คือชาร์ลอตนั่นเองจักรพรรดิเวทมนต์ก็บอกว่าพวกเราต้องก้าวข้ามชนชั้นไปให้ได้คุณพี่สาวได้มอบความหวังให้ฉันอีกครั้งเธออยากปกป้องเมืองปกป้องทุกคนในเมืองนี้เธอเจ็บใจในความอ่อนแอของตัวเองเธอเสียใจที่เชื่อมั่นในตัวผู้ชายทำยังไงฉันจะได้แข็งแกร่งเหมือนคุณเธอต้องฝึกกล้ามเนื้อและพลังเวทแล้วเธอจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนและมาสอบอัศวินเวทมนต์นะหน่วยกุหลาบน้ำเงินรอเธออยู่และพี่สาวคนนั้นก็ได้ลอยหายไปและโจรพวกนั้นก็ถูกจับครับผมเจ้าหนูแว่นก็ได้มาขอโทษขอบคุณที่ช่วยอะไรไม่ได้ ฉันไม่ได้จะพึ่งพาพวกนายแต่แรกอยู่ละ ครั้งต่อไปฉันจะปกป้องทุกคนและเมืองนี้ให้ได้ และตอนนี้เธอก็อยากเข้าหน่วยอัศวินเวทมนต์เพื่อที่จะได้ยืนเคียงข้างพี่สาวคนนั้น
待っててください、姉さん。
แต่มึงแม่งมันแบบโคตรเห็นแก่ตัวเลยอาสตาตียังไงก็ตีพลาดครับตอนนี้ รุ่นพี่แม็กซ์นาไม่มีดาบ anti เวทมนต์และก็ไม่มีพลังเวทมหาศาลเหมือนกับพวกขุนนาง เพราะแบบนี้ต้องคิดค้นเทคนิคพิเศษนิดหน่อย แต่ลูกที่ขว้างไปนั้นอาสตาก็ตีได้ รุ่นพี่ก็ขว้างรัวๆไปเลยอาสตาสามารถสกัดเพียงแค่สี่ในห้าลูกได้เท่านั้น แบบนี้คริสตัลชิบหายแน่หน่วยกระทิงดำนี่ยังอวยหน่วยตัวเองเลย ทั้งสองคนเก่งจังเลยว่างั้นอาสตาแกนี่มันบ้าจริงๆ ขอบใจมากที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ฉันจะเข้าไปสู่รอบชิงให้ได้ และสิ่งที่ไม่คาดคิดคือพี่มิโมซาฟื้นแล้ว ใบหน้าของฉันมีบาดแผลพวกแกต้องตาย ไอ้เซิร์กจะปกป้องคริสตัลเอง มันได้วางเวทมนต์สะท้อนไว้ในคริสตัล มันไม่ต่างอะไรจากเครื่องดีดลูกเบสบอล รุ่นพี่ก็หวดไปเต็มๆแต่ว่าพลาดท่าเวทตัวเอง <laughs> anti เวทมนต์ช่างเป็นพลังที่ต่ำช้าอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะไม่ประมาทแกอีกแล้วเจ้าหนูโสโครก ฉันจะเป่าทั้งแกและคริสตัล มันก็เลยลอยขึ้นไปสูงๆเพื่อให้แอสตาโจมตีมันไม่ได้ แต่ก็ดันไปติดกับดักอะครับบนอากาศฉันก็วางกับดักได้นะ
一瞬で十分。
อ๋อน็อกถึงสองครั้งในสนามโคตรน่าอายอ่ะเจ๊ได้ผุดมาจากใต้ดิน การเสียสละนั้นไม่เสียเปล่า และกำปั้นของโกเลมก็ได้หยุดลง ทั่วร่างนั้นปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์ของมิโมซาเธอได้สั่งให้เอาคริสตัลออกมาจากตัว แล้วอาสตาก็ได้วิ่งเข้าไปฟันอย่างแรง คริสตัลถูกทำลายทีมบีเป็นฝ่ายชนะ ทั้งอาสตาและแมกนาพยายามได้เต็มที่เลย พวกนายแน่จริงที่ไม่ยอมออมมือให้กัน อาสตาตอนนี้ดีใจใหญ่กับผมอยากจะ tag team ถ้านายไม่ทำลายกับดักฉันป่านนี้ชนะไปตั้งนานละ มันก็ได้สอนอาเจ๊ผิวแทนไปว่าเธอน่ะสับเพร่าเกินไป เจ้าแยงกี้ก็คึกมากไปทำอะไรบุ่มบ่าม ส่วนไอ้เชื้อพระวงศ์แกน่ะยิงในศักดิ์ศรีเกินไป น่าสมเพชที่สุดเลยอาสตาก็ได้บอกว่าหัดใจดีบ้างสิวะ มิโมซาก็ได้มาบอกกับพี่ว่า จริงอยู่ที่ชนชั้นล่างมีจิตใจที่หยาบช้า แต่ความมีน้ำใจของพวกเขาไม่เคยที่จะจางหาย พี่ชายก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นน่ารังเกียจ พี่ชายในตอนนี้ต่างหากแหละคะที่งดงามที่สุด ฉันก็ไม่อยากจะยอมรับหรอกนะ แต่ว่าภาพในตอนนี้ มันช่างงดงามจริงๆ คู่ที่สองรอบที่สองเตรียมตัวครับ เป็นแมตช์ของรุ่นพี่ฟินแลนด์และน้องชาย นี่อาเจก็หวีผมเสริมหล่อให้ทีนึง รุ่นพี่แม็กนาก็อยากเซ็ตผมบ้างแต่ว่าแกแพ้ไปแล้วป้า รุ่นพี่รักยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีกมามันต้องใส่กันละ แต่คนที่รับกรรมคืออาสตาและก็แค่จะให้กำลังใจแม็กนาทำไมรุ่นพี่ชาวมี่กับรุ่นพี่จำมัมนี่เข้ากันดีจังอะคือตอนนี้บอกเลยนะครับว่าโนเอลอายแทนนะรุ่นพี่ฟินแลนด์ก็คิดมากเรื่องการต่อสู้อาเจของเราก็ได้มาปลอบรุ่นพี่ เธอรู้ไหมว่าเธอเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนที่เจออาสตาฉันก็เหมือนกันพวกเราผ่านอะไรมามากมาย ไปแสดงให้ทุกคนได้รู้ว่าเธอไม่ได้เป็นคนเก่าอีกต่อไป ทุกคนก็ให้กำลังใจเต็มที่ครับผมรุ่นพี่ซาบซึ้งจนน้ำตาไหลไม่หยุดเลยครับ หัวหน้ายามีเองก็คงจะเป็นกำลังใจให้รุ่นพี่ที่ฐานนะครับจะพวกนั้นต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีกระดาษทิชชู่เช็ดดัก พี่ก็ทำเหมือนจะชนะผมเนาะโอ้ถ้าเกินเลยไปก็อย่ามาโกรธกันนะ รุ่นพี่ขอสู้หนึ่งหนึ่งกับน้องชาย เพื่อนร่วมทีมก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าสถานการณ์นั้นตึงเครียดมากทีม E เจอทีม J การต่อสู้เริ่มได้รุ่นพี่จะเป็นคนปกป้องให้ทุกคนไปต่อสู้รุ่นพี่จะมั่มได้ใช้กระจกสะท้อนทั่วทั้งแมปจึงได้เห็นว่าพวกมันกำลังเดินทางมาอย่างซึ่งซึ่งหน้าไอ้ฮูฮาจริงๆแล้วมันชื่อแซกอะไรนี่แหละคือมีแต่คนเรียกมันว่าฮูฮาครับเดี๋ยวเรามาดูความหลังของสองพี่น้องกันครับลูกของฉันนั้นมีแค่แรงกริสเท่านั้นไม่ใช่แกแกนี่มันอ่อนแอจริงๆเอาอย่างแรงกริสบ้างดิวะรุ่นพี่ทั้งถูกกดดันทั้งขาดความอบอุ่นแกฟินลันทำให้ชื่อเสียงของตระกูลวอร์ดเสื่อมเสียแกกว่าแท้แต่สู้ฉันไม่ได้สักอย่างหญิงสาวผู้นี้จะได้เป็นคู่มั่นของผู้นำตระกูลคนต่อไปเธอเป็นคนอ่อนแอแต่มาจากตระกูลอันทรงเกียรติไอแลงกริสมันก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนี้นะแม่ก็ได้บอกน้องชายไปสนิทกับเธอไว้แต่ในระหว่างนั้นพี่ก็ฆ่าไปแดกแล้วครับรุ่นพี่ก็เลิกลักใหญ่ด้วยความสวยของเธอผมนะไม่ได้เป็นผู้นำตระกูลหรอกครับน้องชายผมเขาเก่งกว่าผมทุกอย่างเลย <laughs> เปล่าเลยเธอเป็นคนที่ใจดีมากหยอดมาขนาดนี้รุ่นพี่ก็เขินเลยฮะน้องชายไม่พอใจที่ยายนั่นมันชมพี่ชายไอ้ขี้แพ้นั้นก็ออกจากตระกูลเพราะทนแรงกดดันไม่ไหวและแล้วพวกมันก็ได้มาถึงที่หมายพวกเพื่อนๆไว้ใจรุ่นพี่ฟินลันน้องชายมันก็ง้างมือใส่เต็มสติงรุ่นพี่ก็ได้ดิสเวทมนต์นั้นไปเขาได้ trick นี้มาจากครอปสั่งทเวทมิติเจอกันมันจะลบล้าง ทุกคนในหน่วยก็เอาใจช่วยเต็มที่ครับผมรุ่นพี่ก็ได้ถามถึงตำแหน่งของคริสตัลมันอยู่ข้างในหอคอยรุ่นพี่ก็ส่งเพื่อนๆไปทันทีน้องชายตอนนี้ก็ขึ้นแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้เข้าไปเจอคริสตัลแล้วศัตรูก็ได้ใช้หิมะคลุมทั้งห้องคาถานี้ทำให้พวกคุณง่วงนอนไม่หรอกแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้ใช่ไหมเพื่อน มึงจะหลับไปเกินไปไหม เลโอพอร์ตตอนนี้ใส่ยาเต็มที่ฉันจะต้องแข็งแกร่งกว่าพี่ชายเขาได้ใช้ mana skill เขาก็เลยใส่ไปเต็มที่เลยครับตอนนี้ด้วยความง่วงนอนมันก็เลยไม่ตรงเป้าน้องมันโจมตีเต็มที่พี่ก็ป้องกันอย่างเดียวราชาก็ได้พูดว่าเอ้านั่นคู่มั่นของหลานฉันเหรอเนี่ยนี่คือพี่คิดจะป้องกันอย่างเดียวจนกว่าคริสตัลฝั่งผมจะแตกเหรอถ้าไม่อยากให้ป้องกันอย่างเดียวรุ่นพี่ก็จัดให้รุ่นพี่ยิงแสงสีเขียวออกไปแต่ว่ามันก็เชื่องช้าซะเหลือเกิน มันย้อนกลับมาได้ด้วยไอฮูฮาก็ใส่เกราะป้องกันเลยแต่เวทนั้นก็ได้ดูดไอฮูฮาเข้าไปทั้งเกราะรุ่นพี่แม่งก็ตัดพ้อกูไม่เคยมีคาถาโจมตีเหมือนเขาเลยคาถานี้จะตามติดศัตรูจนกว่าจะโดนแล้วก็จะวาร์ปศัตรูไปยังสถานที่ใหม่จักรพรรดิเวทมนต์ก็ได้บอกว่านายเป็นคนที่ใจดีเกินไปปะไม่อยากทำร้ายใครเลยอะถ้าอยากรู้ว่ามันหายไปไหนแล้วก็ <laughs> มันหายมาตอนที่หัวหน้าชายมิกำลังนั่งขี้นั่นเอง พี่ชายบอกไม่อยากทำร้ายน้อง ถ้านายดึงดันจะสู้ต่อฉันจะใช้คาถานี้ใส่นาย ตอนนี้น้องชายมันก็สติแตกไปแล้ว ใครจะไปรู้ว่าคาถาของเราจะเหมือนกันขนาดนี้ เก่งมากที่ทำให้ฉันต้องใช้กลีมัว ไม่มีสักอย่างที่พี่จะสามารถเอาชนะผมได้ ทุกคนสัมผัสได้ถึงมานาที่คุ้นเคย มันจบแล้วครับพี่ชาย เวทมนต์ที่น่าสะอิดสะเอียนนี่เหมือนกับพวกนั้นเลย รุ่นพี่ฟินันรวบรวมสติ ถึงแม้จะเป็นคนละแม่ ฉันผิดเองที่ไม่ทำตัวเป็นพี่ชาย ละทิ้งครอบครัวเพื่อลืมทุกอย่าง ไม่ว่ายังไงนายก็คือน้องชายของฉัน รุ่นพี่กลัวน้องชายจะเสียความเป็นตัวของตัวเอง แกมาในคนขี้ขลาดที่ไม่กล้าทำร้ายใครอย่ามาทำตัวเป็นพี่ชายตอนนี้ ทีม G เป็นฝ่ายชนะ คนใช้ในบ้านเนี่ยชอบรุ่นพี่แต่เกลียดน้องชาย น้องชายก็อยากให้มีใครสักคนที่ใจดีด้วย แต่พี่ชายก็ยังใจดีกับผมอยู่เสมอ ฉันต้องเก่งกว่าพี่ ฉันต้องเก่งกว่าพี่ในทุกๆเรื่อง เกมมันจบแต่คนไม่จบ มันจะฆ่าพี่ชายตัวเอง ฉากนี้ผมบอกเลยนะครับว่าน้ำตาจุกในมิตรภาพแห่งเพื่อนนี่มันช่าง มันช่างสุดยอดจริงๆ ทุกคนพร้อมฆ่าหมอนี้ได้ทุกเมื่อ ในเวลาเดียวกันนั่นเองเลโอพอร์ตได้ใช้ skill ไฟ อย่างโหดเหี้ยมเพื่อหวังจะทำลายคริสตัลอย่างเต็มที่ ไม่จะป้องกันยังไงคริสตัลก็ถูกทำลาย แต่มันก็สายเกินไปเพราะคริสตัลฝั่งเราถูกทำลายไปแล้ว พี่จำมามาตื่นอะไรตอนนี้เลโอพอร์ตตอนนี้ก็เจ็บใจมากแล้วจู่ๆฟ้าก็ครึ้มนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกแกก็แค่ลูกกระจอกหน่วยกระทิงดำจะทำอะไรรองหัวหน้าหน่วยลูกลูกสีทองอย่างฉันได้ ตอนนี้รองหัวนงรองหัวหน้าไม่มีใครสนและแล้วจักรพรรดิเวทมนต์ก็ได้มาห้าม คนที่ไม่สนใจพวกพ้องอะไว้ใจไม่ได้ ตอนนี้อาการรุ่นพี่สาหัสมาก คุณหมอเวนรีบทำการรักษาทันที คนโง่ๆไร้ประโยชน์อะมันจะทำอะไรได้อะครับ ขึ้นเลยครับตอนนี้ <laughs> รุ่นพี่ฟินแลนด์คืออัศวินเวทมนต์ที่แท้จริง คนอย่างแกไม่ใช่อัศวินเวทมนต์เลยด้วยซ้ำ <laughs> ปากดีจังเลยนะ ก่อนจะเริ่มมารอบต่อไปผมขอซัดเจ้าพวกนี้ได้ไหมครับ มันไม่ฟังคำพูดใครเริ่มใส่เลยครับ ยูโนะและรุ่นพี่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆจักรพรรดิเวทมนต์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะการต่อสู้จริงอะไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยหรอก มันไม่ชอบหน้าอาสตาตั้งแต่แรกแล้ว สมควรแล้วที่แกอยู่หน่วยที่ห่วยที่สุด พอทั้งสองฝ่ายเอ่ยนามของกันเสร็จก็วิ่งไปซัดกันเลยครับ แต่ก็ถูกจักรพรรดิเวทมนต์หยุดเอาไว้ เข้าใจว่าอยากจะสู้กันแต่อดใจรอสักนิดนึง จนกว่าการต่อสู้รอบต่อไปจะพร้อม เตรียมคริสตัลรอบรองชิงชนะเลิศ ทีม B มีเซิร์คลูกเนอร์ มิโมซาเวอร์มิเลียน ทีม G มีฟากินเทอร์เมนตาส่วนไอฮูฮาก็ <laughs> คือมันไปรบกวนนาทีทองของหัวหน้ายามิเรา จู่ๆก็มีคนมารับไอ้ฮูฮะในระหว่างที่หัวหน้ายามิกำลังจะฟันมันเป็นสองท่อนอะตอนนี้หัวใจของรุ่นพี่ฟินแลนด์เต้นช้ามาก ท่ามกลางการให้กำลังใจของเหล่าคุณแกะเลโอพอร์ตก็เอาใจช่วยอัสตาและประตูก็เปิดออกให้ทุกคนไปที่สนาม รอบรองชนะเลิศระหว่างทีม B และทีม G ทีมไหนทำลายคริสตัลของฝ่ายตรงข้ามได้ทีมนั้นคือผู้ชนะ นี่ไม่ใช่การแข่งเพื่อฆ่าฝั่งตรงข้ามเข้าใจไหมทั้งสองทีมก็ถูกวาร์ปไปที่คริสตัลของตนอัสตาบอกว่าฉันอยากชนะฝั่งนั้นให้ได้ ตอนนี้อัศวินเวทมนต์มันบ้ากันไปหมดแล้ว <laughs> ไปลุยกันดีกว่าเจ้าเตี้ยไอหมอนั่นน่ะมันเลวร้ายกว่าแกซะอีกตอนนี้น้องชายไม่สนใจเพื่อนร่วมทีมเลยครับพวกแกมันไร้ประโยชน์มันจะแสดงพลังที่แท้จริงของมันออกมาเดี๋ยวเรามาดูบทสนทนาของจักรพรรดิเวทมนต์กับเลขาในหมู่อัศวินเวทมนต์มีคนที่ร่วมมือกับดวงตาแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนโดยไม่รู้ตัวแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมันควบคุมเขาได้ยังไงอีกเหตุผลที่จัดรอยัลไนท์ขึ้นมาก็เพื่อต้องการหาตัวคนทรยศถึงแม้มันจะอันตรายแค่ไหนแต่เราก็ต้องทำคนที่น่าสงสัยตอนนี้ก็คือไอ้แลงกลิสอาสตาบอกให้มิโมซาลากคริสตัลไปด้วยแล้วก็ให้ไอ้เซิร์คคอยสนับสนุนอาสตาการแข่งขันระหว่างทีม B และทีม G เริ่มได้ทีมอาสตาตอนนี้ก็พุ่งเลยครับในเมื่อดาบดิสเวทมนต์ฟันคริสตัลครั้งเดียวขาดงั้นก็จัดการทั้งมันและคริสตัลไปพร้อมกันมันใส่มาอย่างเยอะเลยครับอาสตาก็พยายามป้องกันคริสตัลอาสตาโดนไปหนึ่งแผลมิโมซารีบฮิวเลยครับมันก็กระหน่ำยิงมาแบบรัวๆเลยครับไอ้ขี้ขลาดตาขาวนั่นมันไม่ใช่อัศวินเวทมนต์หรอกฉันต่างหากคือผู้ชนะแต่ไม่เคยลังเลที่จะเสียสละใครเลยคนที่เอาชนะศัตรูด้วยตัวเองไม่ได้มีสิทธิ์พูด คนที่ชนะคือคนที่ถูกต้องเว้ยอัสตาก็ได้บอกว่างั้นกูก็ถูกทุกอย่างอะเด้มันไม่สนครับกระหน่ำยิงอัสตารัวๆทุกคนตอนนี้ก็เคร่งเครียดมากครับเพราะนี่ไม่ใช่การแข่งขันอีกแล้วมันกระหน่ำยิงมาแบบรัวเกินน้องมิโมซาตอนนี้คือหิวไม่ทันแล้วผลข้างเคียงของแบล็กแอสตาทำให้ตอนนี้เจ็บปวดไปทั่วร่างอัสตาเลยใช้ได้สองครั้งต่อวันเลยเก็บไว้ใช้กับยูโนะแต่ตอนนี้อัสตาจำเป็นต้องใช้แล้วครับในระหว่างที่รวบรวมพลังจึงให้ไอเซิร์กมาป้องกันไว้ให้ที่ไอเซิร์กมันทำเพราะมันเกลียดขี้หน้าไอแลงกลิสก่อนหน้านี้ไอเซิร์กมันชื่อว่าโซละนะครับพอกลับบ้านมาโซละก็ทำความสะอาดซะเอี่ยมอ่องพ่อฉันเป็นคนที่ชอบให้กำลังใจผู้อื่นแล้วก็ชอบแกล้งชอบแหย่อยู่เรื่อยแล้วคุณพ่อก็ได้ให้ตุ๊กตายมทูตยุติธรรมแก่เขาสงสัยอย่างหนึ่งนะลูกเป็นผู้ชายทำไมให้ตุ๊กตาเนี่ยที่ให้ตุ๊กตาเนี่ยเพราะว่าพ่ออยากจะให้ลูกมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วพ่อเขาก็ออกไปผดุงความยุติธรรมพ่อของเขาเป็นบ้านนอกคนแรกที่ได้เป็นอัศวินเวทมนต์ความพยายามของพ่อเขานั้นเป็นภาพสะท้อนภายในใจของโซระเขาภูมิใจมากที่พ่อเขาได้เป็นอัศวินเวทมนต์พ่อเขาได้พูดถึงคนที่ใช้เวทกาลเวลาในสนามรบที่นั่นน่ะมีคนเจ๋งๆเพียบเลยพวกเรากอดคอฝ่าความตายมาด้วยกันพ่อของเขาอยากที่จะปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างใช่แล้วครับวันนั้นก็มาถึงวันที่พ่อของเขาไม่สามารถปกป้องใครได้อีกเขาได้แอบฟังคนที่มาเยี่ยมหลุมศพพ่อมันไม่ได้มาเยี่ยมแต่มันมากลด่าดูถูกนี่แหละคือจุดจบของพวกบ้านนอกอวดดีอยากจะช่วยประชาชนมากใช่ไหมนี่เนี่ยและแล้วเด็กน้อยคนนี้ก็เกลียดอัศวินเวทมนต์เข้าไส้ในร้านเหล้าแห่งหนึ่งก็มีอัศวินเวทมนต์มาทำตัวกร่างเด็กเสิร์ฟไม่เล่นกับพวกมันมาเลยลงไม้ลงมือมันฉีกกระชากเสื้อผ้าของบริกรสาวทันใดนั้นไอ้เซิร์กก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกมันหลังจากที่ไอ้เซิร์กได้เดินออกไปพวกมันก็หมอบคาที่พวกอัศวินเวทมนต์ที่ทำตัวกร่างไอ้เซิร์กนี่เลยครับที่เป็นพวกปราบกำลาบพวกมันจำได้ไหมครับเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณยายอยากได้หลานสาวของท่านคืนนายท่านเซิร์กเดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อยถอยไปนะอีแก่ผู้นั้นจะทำร้ายคุณยายด้วยพลังเวทใช่เลยครับไอ้เซิร์กก็จัดมันไปซะตาเลือกเลยผู้แก่ไม่ใช่อัศวินเวทมนต์ที่พ่อฉันเคยใฝ่ฝันจะได้เป็นคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วครับทุกคนเออเฮ้ยการต่อสู้ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆละถ้าอยากดูไวๆก็กดไลค์มาให้เท่ากับที่ใจอยากดูฝากบอกกันด้วยนะครับว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนเข้าใจไหมเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเราอัศวินเวทมนต์
ไปที่ไหนก็อยากไปกับเธอนะ อยากเห็นเธอในทุกช่วงเวลา บอกได้คำเดียวว่าเธอนั้นเข้าตา ความรู้สึกของเธอ มันเป็น